สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านเข้าสู่หัวข้อ Pick a card เตรียมตัวอย่างไรก่อนเปิดประเทศให้ปัง นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี แล้วเลือกมา1ใบจาก1ทางซ้าย2ตรงกลาง และ3ทางขวาสุดนะคะ แล้วเรามาดูกัน ว่า ไพ่ต้องการบอกให้คุณเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะเปิดประเทศแล้ว ปังดังรวยนะคะ พร้อมยัง 1 2 3 เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลข1นะคะ ว่าไพ่ต้องการบอกอะไรผู้ที่เลือกหมายเลข1นะคะ ว่าให้เตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน ไพ่เขาบอกว่าให้คุณนะคะ งัดกลยุทธ์ทุกอย่างที่คุณมีนะ ออกมานะคะ ความสามารถฉลาดหลักแหลมของคุณ ใช้ออกมาให้เกิดประโยชน์นะคะ อีกอย่างนะ การที่คุณทำอะไรอ่ะบางทีมันไม่ต้องที่จะแบบ บอกคนอื่นไปหมด นะคะ เตรียมตัวอย่างเงียบๆแต่รัดกุม แล้วก็ ทำให้คุณน่ะ เห็นช่องทางทริค ต่างๆมากขึ้นด้วยนะคะดังนั้นแล้วบางทีถ้าเกิดคุณบอกไปหมดอ่ะมันจะทำให้คุณแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะคนคู่แข่งของคุณน่ะ รู้ทันคุณ ว่าคุณจะทำอะไรแล้วเขาก็ไปเตรียมตัวลอกแล้วก็ ทำตามนะคะแทนที่คุณจะปังนะคุณก็จะแบบ อ้าวเสร็จเลยเขาไปทำก่อนชิงไปแล้วอย่างนี้นะ แล้วก็ให้ดูให้ดีนะคะตรวจสอบให้ดีว่ามีการ ไม่ซื่อคิดคดกันหรือเปล่าในธุรกิจของคุณหรือในเรื่องที่คุณกำลังทำอยู่นะ อ่ะ เรามาดูกันที่ว่า เขาอยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มอีก อ่ะ การทะเลาะเบาะแว้งนะระวังเรื่องการแก้ไขปัญหานะคะเพราะว่าคุณจะมีการแก้ไขปัญหาทุกอย่างอย่างที่บอกว่าให้ใช้ทริคตัวเองให้ดีนะแล้วก็ มาแก้ไขปัญหานะคะเพราะว่ามันจะมีอะไรที่แบบว่าคู่แข่งมันเยอะแล้วก็การไม่ลงรอยกันนะดังนั้นแล้วทำอะไรก็ขอให้เงียบๆไว้จะดีกว่า นะคะเงียบๆไว้ทำในกลยุทธ์ของเราเตรียมตัวให้ดีถึงเวลาเปิดประเทศปุ๊บฉันประกาศปั๊บฉันทำได้เลย อย่างเงี้ย ดีกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดคุณไปบอกทุกคนเลยฉันจะทำอย่างนั้นฉันจะทำอย่างนี้เสร็จเลยนะคะเสร็จ <laughs> เสร็จนะบอกเลยแทนที่คุณจะปังคุณจะร่วงเลยนะคะแล้วก็น่ะเห็นไหมอยู่นิ่งๆนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ นะคะมันจะช่วยให้คุณน่ะ มีสติในการที่จะทำอะไรมากขึ้น นะผู้ที่เลือกหมายเลข1นะคะเรามาดูกันว่า องค์เทพกาเบรียลนะคะที่เป็นเกี่ยวกับ การประชาสัมพันธ์ เทพแห่งศิลป์ในการสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ศาสตร์การประพันธ์ทั้งหลายนะคะการส่งสารต่างๆสื่อสารต่างๆนะต้องการที่จะบอกอะไรผู้ที่เลือกหมายเลข 1ต้องการแนะนำอะไรบ้างนะคะให้เตรียมตัวอย่างไร ก่อนเปิดประเทศนะคะเมื่อเปิดประเทศแล้ววันที่1พฤศจิกายนนี้แล้วคุณจะปังดังไปเลยอย่างนี้นะ ถามตัวเองก่อนนะคะว่าคุณต้องการอะไรนะคะคุณต้องการให้ธุรกิจของคุณตัวคุณหรือครอบครัวคุณงานของคุณที่คุณกำลังทำอยู่สิ่งที่คุณคิดที่จะทำอยู่เนี่ยเป็นไปในทิศทางไหนใช่ตัวคุณไหมนะคะ ถ้าใช่คุณก็ทำเลยนะคะถึงเวลาแล้วนะคะเห็นไหมไพ่ก็บอกอีกที่จะต้องจัดการ วางแผนทุกอย่างให้มันเรียบร้อยให้มันดีให้มันชัดเจนนะคะเพราะว่าพอถึงเวลาเปิดประเทศมาปุ๊บ คุณจะทำได้อย่างดีแล้วก็ลงมือทำได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว นะคะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นการเหมือน เริ่มต้นเกิดใหม่นะคะมันเป็นการเริ่มเปิดธุรกิจใหม่อีกครั้งหลังจากที่ปิดประเทศมานาน นะตลอดประมาณ2ปีใช่ไหมคะมันก็เหมือนเด็กเกิดใหม่เพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างคุณก็จะต้องแบบ เตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ New Birth ก็คือเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะมีชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่ทุกอย่างนะดังนั้นแล้วผู้ที่เลือกหมายเลข 1บอกได้เลยว่า คุณน่ะปังจริงๆนะคะปังจริงๆถ้าคุณเตรียมตัวอย่างที่บอกนะอ่ะเรามาดูกันว่าน้องยูนิคอร์น จะแนะนำอะไรคุณอีกนะคะ ทำทุกอย่างให้มันเป็นเบสิกธรรมชาติอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีอะไรเยอะไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบวื้อหวาหรืออะไร ทำทุกอย่างให้มันคือพื้นฐานปกติ ที่คุณเคยทำที่คุณมี เปิดร้านก็เปิดแบบที่คุณมีแต่คุณพัฒนาอะไรขึ้นมาที่จะทำให้คุณแบบร้านคุณเด่นกว่าคนอื่นมีจุดแข็งอะไรจุดด้อยอะไรนะคะ สวัสดีและลาก่อนเห็นไหมคะก็คือลาทิ้งเรื่องราวเก่าๆแล้วก็เริ่ม ฮัลโหลทักทายเรื่องใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ เผลอๆเนี่ย พอชาวต่างชาติมาคุณได้พูดแบบ hello goodbye hello goodbye ตลอดเพราะว่าเขาก็เข้าร้านคุณบ่อยๆ ออกไปบ่อยเช่นกันนะคะก็ขอให้คุณ โชคดีนะคะแล้วก็อีกอย่างนะ Happy Thought นะคะมองในแง่บวกมองในสิ่งที่มีความสุขนะคะคิดในเรื่องดีๆนะแล้วคุณจะได้สิ่งดีๆที่เข้ามานะคะยังไงก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข 1ปังๆดังๆมีความสุขมากๆในเรื่องที่คุณกำลังทำไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรหรือเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ ทุกอย่างที่คุณกำลังรอคอยหลังจากที่คุณเปิดประเทศหรือเริ่มเปิดประเทศมาปุ๊บเนี่ย ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลข 2 นะคะ ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ให้เปิดประเทศแล้วปัง ดังและรวยนะคะ เรามาดูกันว่า ไพ่ต้องการที่จะบอกผู้ที่เลือกหมายเลข 2 ว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ต้องการบอกว่า นะขอให้คุณเตรียมตัวนะคะ ด้วยการที่ใส่ใจ เรื่อง ที่คุณต้องการที่จะทำให้มากๆนะ ไม่ต้องไปกลัวนะคะ การใส่ใจในที่นี้คือ ใส่ใจดูว่าในอดีตก่อนที่จะเปิดประเทศเนี่ย คุณมีเรื่องราวอะไรที่คุณจะต้องปรับปรุงแก้ไข มีเรื่องอะไรที่จะต้องแบบ ซ่อมแซมไหม เพราะว่าการที่มันปิดมานานก็อาจจะแบบว่ามีการพัง มีการชำรุด อะไรของ สิ่งที่คุณจะใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหากินนะคะ เขาก็บอกว่าไปซ่อมแซมไปดูแลไปใส่ใจไปตรวจเช็คให้มันเรียบร้อยนะคะ ให้มันมุ่งมั่นชัดเจนว่า ต้องแก้ตรงไหน ต้องดูยังไง ต้องวางแบบไหนที่พักที่อาศัยโดยเฉพาะพวกกลุ่มโรงแรมนะคะ คุณจะต้องแบบ modify เยอะมากพอสมควรนะ อ่ะเรามาดูกันต่อว่าเขาจะแนะนำ น้องไพ่เขาจะแนะนำคุณว่าอะไรอีกนะคะ ลุยให้เต็มที่ค่ะ เหนื่อยนะคะ บอกเลยว่าอ่ะโอเค คุณซ่อมแซมคุณทุกอย่างดูแลมาแล้วอะแล้วพอเป็นหนึ่งดาบเนี่ยบอกได้เลยว่า ตั้งใจให้พร้อม เตรียมใจให้พร้อมเมื่อคุณจับดาบแล้วนะ เมื่อคุณแบบ จากที่คุณเป็น8ดาบ คุณดูแลทุกอย่างได้ดีแล้ว ไกลบ้านไกลทุกอย่างแล้วเนี่ย พอคุณมาจับดาบแล้วปุ๊บเนี่ย คุณต้องมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่นะคะก้าวแรกไม่ง่ายนะ บอกได้เลยว่าเพิ่งเปิดมาใหม่เนี่ยไม่ง่ายนะคะ ไม่ง่ายเลยมันจะมีปัญหาอุปสรรคทุกอย่างให้คุณทำส่วนใหญ่อะ คนที่ได้แบบเนี้ย มักจะย่อท้อไปก่อนที่จะถึงมงกุฎ นะ ดังนั้นแล้วเมื่อคุณทำให้เต็มที่นะคะ จับดาบแล้วอย่าวางดาบก่อน อย่าวางดาบทิ้ง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณต้องการ กล้าที่จะลุย กล้าที่จะ ซ่อมแซม กล้าที่จะฝ่าฟัน กล้าที่จะมุ่งมั่นตั้งใจชัดๆเลย ว่าฉันต้องการที่จะปังในครั้งนี้นะ และอีกใบหนึ่งเขาต้องการบอกคุณว่า ก้าวต่อไปข้างหน้าเลยค่ะ เนาะมองเป้าหมายให้ชัดนะ สังเกตไหมว่าเขาจะมีเรือด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณรออยู่กำลังจะมานะ อย่างที่บอกว่ากำลังเปิดประเทศนะ คุณจะไปได้ไกลอีก ดังนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งในนั้นคือตัวคุณน่ะ ต้อง มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ เดินหน้าแล้วอย่าหันหลังกลับ นะคะ เพราะว่าคุณมองไปข้างหน้าแล้วมีวิสัยทัศน์ ที่เขาต้องบอกคือคุณต้องมีวิสัยทัศน์ ในการที่จะดำเนินธุรกิจตัวนี้ตามที่คุณต้องการ นะคะ ว่าสิ่งที่คุณจะหยิบจับสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยใช่สิ่งที่คุณถนัดไหมใช่สิ่งที่คุณโอเคกับมันหรือเปล่าใช่ไหมที่แบบ ต้องมาทางนี้ ถ้ามาทางนี้ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วทำไมมันถึงไม่ปัง ทำไมมันถึงไม่ดังทำไมมันถึง ยังมีความรู้สึกว่าผิดพลาดเชิงๆอยู่เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ก็ลองมีวิสัยทัศน์ให้ชัดเจนว่าคุณต้องการให้ร้านของคุณหรือเรื่องที่คุณกำลังจะทำ ก่อนเปิดประเทศเนี่ยธุรกิจของคุณเนี่ยก้าวไปในรูปแบบไหนนะแล้วคุณจะ ได้อะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นเรามาดูกันว่าองค์เทวทูตกาเบรียลนะคะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารการโปรโมท การเจรจาติดต่องานต้องการแนะนำอะไรผู้ที่เลือกหมายเลข2นะ ในการเตรียมตัวบ้างนะคะ กล้าที่จะปลดปล่อยตัวเองนะคะ แล้วก็กล้าที่จะน้อมรับนะในสิ่งที่ กำลังจะส่งมาเมื่อคุณตั้งใจคุณมีวิสัยทัศน์โอกาสทุกอย่างจะเปิดเข้ามานะคะพอโอกาสทุกอย่างเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยคุณต้องกล้าที่จะปลดปล่อยตัวเองด้วยนะคะแล้วก็กล้ารับในสิ่งที่เขากำลังจะส่งมาให้คุณ ใบที่2 <laughs> ถึงเวลาล้างพิษนะคะ ล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตถ้าเกิดคุณตั้งใจที่จะทำให้ตัวคุณปังและคุณดังแล้วอ่ะบางอย่างที่เป็นพิษบางอย่างที่ทำให้คุณ กุ้มอกกุ้มใจไม่มีเวลาเป็นอันทำอะไรไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนความสัมพันธ์ของคนรักความสัมพันธ์ ของ ความสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณถึงเวลาที่คุณจะเคลียร์ทิ้งล้างทิ้งนะคะ ออกไปนะคะอะไรที่เป็นพิษกับตัวคุณทำให้คุณขัดขวางความสำเร็จบอกแล้วคุณต้องจับดาบ เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณจับดาบคุณต้องกล้าที่จะดีท็อก นะเพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่นะคะแล้วคุณจะได้ กล้าตัดกล้าเสียกล้าลบล้างกล้าเปลี่ยนเป็นคนใหม่กล้าทำพลังงานใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็จะมาถึงตามสิ่งที่คุณต้องการนะคะ อีกอย่างนะคะใช้สื่อมีเดียค่ะ ท่านบอกเลยว่าให้คุณใช้สื่อมีเดียนะที่คุณต้องการเพื่อที่ว่า โปรโมท มันจะเป็นการโปรโมทของคุณ ให้คุณน่ะ ดังได้มากขึ้นนะคะโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่ออะไรนะที่คุณไม่เคยทำคุณลองแต่บอกว่าให้ลองในงบที่คุณมีนะคะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโอ้โหทำป้ายโปสเตอร์ใหญ่ราคาหลักหมื่นหลักแสนหรือไปยิง ad โฆษณาอะไรที่แบบ เกินกำลังตัวคุณไปอ่ะคุณทำในจุดที่คุณมีก็พอนะคะเล็กๆลง Facebook ปากต่อปาก แบบนี้หรือว่าให้เพื่อนช่วยโปรโมทให้เพื่อนช่วยรีวิว ให้คนที่เป็นลูกค้ามาชิมร้านคุณหรือเข้ามาพักที่คุณแล้วขอรีวิวจากเขานะคะว่าการดูแลบริการเป็นยังไงลงสื่อให้หน่อยบอกต่อให้หน่อยแบบนี้นะคะจะช่วยให้คุณแบบ ก้าวข้ามผ่านและปังไปมากขึ้นนะคะ อ่ะเรามาดูต่อว่าน้องยูนิคอร์นนะคะต้องการแนะนำอะไรผู้ที่เลือกหมายเลข2ในเรื่องนี้บ้างนะคะ มันจะมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณนะ ไม่ว่าคุณจะรอเรื่องอะไรอยู่นะคะ เรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาหลังจากที่คุณเตรียมตัวเปิดประเทศแล้วนะคะ ต้องกล้าก่อนนะ หัวเราะให้เยอะๆนะคะ ถ้าคุณเคร่งเครียดมากเกินไป คุณควรที่จะหัวเราะเยอะๆ ยิ้มเยอะๆ แล้วก็การหัวเราะของคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะสร้างพลังงานดีๆให้ตัวคุณนะคะ ให้อภัยเรื่องราวที่ผ่านมานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ ปล่อยใครที่มาล้อเลียนคุณ ใครที่มาทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ใครที่มาทำให้คุณรู้สึกว่าฉันแย่ ฉันไม่โอเคอย่างเงี้ย คุณตัดเขาทิ้งไปให้หมดเลยค่ะ ให้อภัยเขาไปให้หมด แล้วตัวคุณจะเป็นคนใหม่ที่คุณดีกว่าเดิมนะคะ ยังไงก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข 2 มีความสุขมากๆ ขอให้เปิดประเทศและเฮงปังดังรวยดังที่ตั้งใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลข 3 นะคะว่าไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต้องการบอกอะไร ผู้ที่เลือกหมายเลข 3 ว่าให้เตรียมตัวอย่างไรก่อนเปิดประเทศให้ปังดังและรวยตามที่คุณต้องการนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่ต้องการบอกอะไร ผู้ที่เลือกหมายเลข 3 ว่าให้เตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะ ขอให้คุณนะคะ กล้าที่จะเผชิญหน้า กล้าที่จะมุ่งมั่นตั้งใจเด็ดเดี่ยวและแน่วแน่นะ เป็นผู้หญิงถือดาบคนนี้เห็นไหมคะ คุณต้องกล้าที่จะเผชิญปัญหาทุกอย่างนะ ทำทุกอย่างให้ perfect สมบูรณ์ ออกมาให้ดีในแบบของคุณนะคะ ไม่ต้องกลัวเหน็ดเหนื่อยเลยทีเดียวเนาะ และผู้หญิงอ่ะจะเป็นคนที่มีอิทธิพลกับตัวคุณ หากคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเป็นผู้หญิงที่เก่งแกร่งมาก แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายอ่ะ คุณขอไอเดียความคิดสร้างสรรค์จากแม่ของคุณ พี่สาวคุณ แฟนคุณ หรืออะไรก็ตามแต่นะ ให้ช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องที่คุณต้องการ จะทำให้คุณเตรียมพร้อมได้มากขึ้นนะคะ การเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจและเด็ดขาด พร้อมที่จะคุยเผชิญกับปัญหาใช้สติปัญญาที่มีของคุณให้เกิดประโยชน์ คุณจะเตรียมตัวพร้อมได้มากขึ้นในเรื่องการเปิดประเทศในครั้งนี้แล้วปังนะคะ อยากจะแนะนำอะไรอีกของผู้ที่เลือกหมายเลข 3 คู่แข่งอาจจะเยอะนะ แต่คุณต้องไม่ย่อท้อนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ คุณน่ะจะกลัวนะคะ ดังนั้นแล้วคู่แข่งเยอะแค่ไหนนะคะ อย่ากลัวเนาะ กล้าที่จะเรียนรู้จากคู่แข่งไปว่าเขามีแนวโน้มแบบไหน เขามีอะไรยังไง เพราะว่าพอคุณกลัว คุณจะไม่กล้า คุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อย แต่ถ้าเกิดคุณไม่ย่อท้อนะ ใครเข้ามากี่สิบคน ฉันก็สู้หมด ฉันลุยหมดนะคะ กล้าที่จะผ่านอุปสรรคทุกอย่างที่คุณเคยเจอมาในอดีตแล้วเนี่ย และปัจจุบันก็กำลังจะเจอต่อไปในอนาคต วางกลยุทธ์ตัวเองให้ดีนะคะ แล้วคุณจะพร้อมไปลุยฟันกับเขาได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็การดูแลนะ หากคุณทำกิจการดูแลที่พักนะคะ การดูแลเอาใจใส่ คำพูดที่อ่อนหวาน วาจาที่อ่อนโยนนะคะ จะช่วยให้คุณน่ะมี การเตรียมพร้อมได้ดีมากขึ้นนะคะ อีกอย่างก็เรื่องอารมณ์และความรู้สึกนะ การที่คุณทำแบบใส่ใจดูแลอารมณ์ความรู้สึกการกินอยู่ นะของคนที่จะเข้ามาพักหรือว่า คนที่เข้ามาใช้บริการของคุณไม่ว่าจะเป็นการค้าขายอาหารคำพูดแนวความคิด ที่พัก ทุกอย่างนะ ถ้าคุณดูแลเขาดีนะคะ ก็จะทำให้คุณน่ะ ประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นเลยนะ ผู้ที่เลือกหมายเลข 3 เพราะว่าความที่เป็นราชินีถ้วยเนี่ย คือบางอย่างเนี่ย คุณอาจจะต้องเก็บเอาไว้ในใจด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลเขาไปให้ดีเนาะ คู่แข่งอาจจะเยอะแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีความพร้อม ความเป็นแม่ ความอบอุ่นให้เขา ความมีน้ำใจ คือกล้าที่จะแบบเสนอโปรโมชั่นที่ คุ้มทั้งเขาและคุ้มทั้งเราอะ win-win ทั้งคู่อะ ถึงแม้คู่แข่งจะเยอะแค่ไหนอะบอกได้เลยว่า คุณซื้อใจเขาได้ ลูกค้าจะกลับมาอีก นะผู้ที่เลือกหมายเลข 3 ดังนั้นลองคิดคอนเซปต์ดูนะคะ ว่าคุณจะใช้กลยุทธ์แบบไหนที่จะแบบ มัดใจได้ทั้งลูกค้า ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ เนาะ จะช่วยให้แบบประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นจริงๆค่ะ เรามาดูกันว่าองค์เทวทูตกาเบรียลนะคะ ต้องการแนะนำอะไร ผู้ที่เลือกหมายเลข 3 นะคะ เพราะท่านเป็นเทพเจ้าแห่งสื่อโซเชียลทั้งหลายการส่งสาร การเป่าประกาศศิลปิน ศิลปะการพูดคำพูดทั้งหลายนะคะ ท่านจะใช้ได้ดีมากๆ ดังนั้นแล้วก็ขอให้ท่านแนะนำให้คุณ เพื่อที่คุณจะได้ไปปรับใช้หรือไปเตรียมตัว ทำให้ตัวเองปังๆ ดังๆ รวยๆ และประสบความสำเร็จยั่งยืนนานทุกคนนะคะ แน่ใบเดียวกันกับเบอร์ 2 เมื่อกี้มีเดียนะคะ ใช้สื่อออนไลน์ตัวเองให้เป็นประโยชน์นะคะ สื่อที่คุณมีนะ สื่อในที่นี้ Facebook Instagram TikTok อะไรที่คุณไม่เคยใช้คุณก็ลองมาใช้นะคะ แล้วก็ใช้ในแบบที่คุณน่ะมีงบประมาณพอดีนะ ไม่ใช่ว่าแบบอย่างที่บอกคือทำโปสเตอร์อันใหญ่ๆเลย หลักหมื่นหลักแสนแต่ตัวเองมีงบอยู่ 5,000 ไปกู้หนี้ยืมสินเขาใหม่ <laughs> ไม่เอานะคะ ใช้ปากต่อปากก็ได้ ใช้ คนที่แบบ มาเยี่ยมมาชม มาดูแลมาที่พักขอรีวิวเขา ขอให้เขาแบบเอาใจใส่เรานิดนึงนิดนึงช่วยโปรโมทบอกต่อหน่อยนะคะ ช่วย แนะนำเพื่อนมาหน่อย มีโปรโมชั่นอะไรก็ว่าไปนะคะแท็กเพื่อนแท็กคนลงกลุ่มทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองอะ เป็นที่รับรู้ เนาะใช้กลุ่มคนนี่แหละง่ายสุดปากต่อปากลงทุนน้อยที่สุดค่ะ ลองดูนะและอีกอย่างก็คือ Tenacity นะคะก็คือให้จิตวิญญาณของคุณนำทางนะบางทีอะเรื่องที่คุณตัดสินใจอะ จิตใจคุณ รู้จิตวิญญาณคุณรู้ว่าจะต้องทำยังไงนะคะแล้วก็ สิ่งที่คุณจะต้องมีมากขึ้นก็คือการเรียนรู้ นะคะที่สูงมากขึ้นนะประสบการณ์ที่มี จะช่วยทำให้ผลลัพธ์ของคุณอะออกมา ได้ดีมากที่สุดนะคะ ใบต่อมานะคะอย่าวิตกกังวลมากนักนะคะคุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยคอยแนะนำดูแลแก้ไข ช่วยเหลือของคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคุณต้องตั้งใจนะคะที่จะทำฟังเสียงจิตวิญญาณคุณให้ดีรู้ว่าตัวเองด้อยอะไรรู้ว่าตัวเองไม่เก่งอะไรอย่างคุณไม่เก่งมีเดียคุณก็ต้องพัฒนามาแล้วเพราะเดี๋ยวนี้ โซเชียลมีเดียมามีผลสำคัญคนละครึ่งสำคัญ แบบนี้นะ ก็ต้องค่อยๆปรับตัวพัฒนาไปตามยุคตามสมัยนะคะ คุณทำได้ถึงแม้จะช้าไม่จำเป็นต้องเร็วเหมือนคนอื่นเขาแต่ไม่เริ่มเลยมันจะยิ่งกลายเป็นคนที่ ช้าไปตลอดกาลนะคะเรามาดูกันว่า น้องยูนิคอร์นต้องการแนะนำอะไรผู้ที่เลือกหมายเลข3เรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวเปิดประเทศบ้างนะคะ Water นะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะแสดงว่าคุณเบอร์3คุณเป็นคนไม่ค่อยดื่มน้ำเพราะฉะนั้นแล้วดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ อาหารที่ดี กินอะไรที่มีประโยชน์กับตัวคุณนะผลไม้ที่สะอาดออร์แกนิกแบบนี้นะจะช่วยเสริมพลังงานดีๆให้คุณได้มากขึ้น นะคะ ต่อมา ลองทำอะไรสิ่งใหม่ๆนะคะแล้วมันจะช่วยให้คุณน่ะ เห็นแนวทางมากขึ้นเห็นไหมอย่างที่บอกว่าคุณต้องกล้าที่จะเรียนรู้เพิ่มนะคะ อย่าไปวิตกกังวลนะ ทุกอย่างมันก็คือธรรมชาติทุกอย่างก็คือเบสิกนะคะทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติทำทุกอย่างให้เป็นปกติ เรื่องบางอย่างที่คุณกำลังหาเนี่ยมันก็คือธรรมชาติสิ่งปกติที่คุณมีในชีวิตประจำวันเพียงแต่ว่าคุณต้องกล้าที่จะ เรียนรู้แล้วก็ทำอะไรให้มันใหม่ๆขึ้นมาเท่านั้นเองนะยังไงก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข3มีความสุขมากๆหลังเปิดประเทศตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไปเฮงดังปังรวย สมปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ